มีประเด็นสั้นๆอยากพูดกับพี่น้องนะ การต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยเรา คิดว่าเราได้ต่อสู้มายาวนานนะ จริงๆคนที่ สนใจแล้วก็เป็นเดือดเป็นแค้นแทนคุณทักษิณเมื่อปี 49 นะ จริงๆอาจจะเริ่มรู้สึกตั้งแต่ปี 48 ละเพราะว่าขบวนการที่ จะจัดการคุณทักษิณนี่เขาก็เล่นอย่างหนักนะ ทั้งที่คุณทักษิณเนี่ยนะก็ทำงานหนักตั้งแต่ปี 44 เป็นต้นมานะ มาถึงปี 49 เนี่ยคือคนที่รักก็จะรักในเรื่องความขยันแล้วก็ ผลงานที่ปรากฏฟังแล้วรู้สึกมั่นใจว่าผู้นำของประเทศควรเป็นอย่างนี้ เมื่อโดนทำร้ายนะ หลังจากที่โดนรัฐประหารแล้วนะตอนหลังก็โดนยึดทรัพย์อีกอะไรอีก การเข้าต่อสู้ร่วมต่อสู้เนี่ยนะ ในช่วงแรกๆนั้นก็คงจะเป็นการต่อสู้ของคนเสื้อแดง ก็คงจะเป็นการลงถนนนะติดตามดูข่าวนะนี่ก็ธรรมดานะติดตาม ดูคลิปต่างๆแต่ว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะก็คือการลงถนน นะครับ กับอีกส่วนนึงก็คือการเลือกตั้งนั่นแหละนะ ก็หลังจากที่โดนไทยรักไทยโดนยุบนะหลังจากนั้นรัฐประหารแล้วมีรัฐธรรมนูญปี 50 ก็จัดให้มีการเลือกตั้ง ก็พรรคของทางฝั่งคุณทักษิณเนี่ยนะก็ชนะนำโดยคุณสมัครนะครับ ชนะอีกก็คือเราก็ได้สู้ด้วยการนะ ลงคะแนนเสียงนะเลือกตั้ง ผมเองก็มีส่วนช่วยนะตอนนั้น หลังจากที่คนเสื้อแดงนะ จำเป็นต้องลุกขึ้นมาเพราะว่ารัฐบาลคุณสมัครคุณสมชายนี่โดนอย่างหนัก นะครับ ก็ รวมตัวกันต่อเนื่องจนกระทั่งกลายมาเป็นนปชเนี่ยนะ ในยุคที่มีการขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์ซึ่งยัดตัวเองเข้ามาจากการตั้งในค่ายทหารเนี่ย มีงูเห่านะคุณเนวินนะที่แยกออกมาเป็นภูมิใจไทยเนี่ย ก็ คนแสดงก็คือลงถนนนะครับลงถนน ก็คิดว่าทำกันถึงที่สุดแล้ว แต่ว่าการเมืองเนี่ยเมื่อเราลงถนนเนี่ยนะถ้ามันจุดจบ นะแค่ขอ ให้มีการเลือกตั้งยุบสภาเพื่อเลือกตั้งเนี่ย จริงๆเนี่ยมันก็ที่สุดแล้วยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งนะ อย่างประยุทธ์วันนี้ก็คืนนะหีบเลือกตั้งนะจำเป็นต้องทำให้เกิดการเลือกตั้ง แต่สมัยคุณ อภิสิทธิ์นะเรายอมกันไม่ได้ก็ออกไปนะ พอเกิดการบาดเจ็บล้มตายเนี่ยก็ กระเจิดกระเจิงกันไประยะหนึ่งเหมือนกันนะยุคอภิสิทธิ์เนี่ยมันเล่นงานพวกเราหนักเหมือนกัน พออภิสิทธิ์นะจำเป็นต้อง ยุบสภานะเพื่อลดแรงกดดันเพราะว่ามีคนตายเยอะนะ ก็เราก็ไปสู้ด้วยการ แค้นด้วยความแค้นก็คือกานะรับเงินหมากาเพื่อไทยเราได้ยินกันตอนนั้นนะคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นหน้าใหม่ทางการเมืองก็ได้ขึ้นเป็นนายกสมใจพวกเรา แต่หลังจากนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าการจัดการต่างๆการบริหารประเทศมันไม่เหมือนสมัยคุณทักษิณละ สมัยคุณสมัครเองก็ทำไม่ได้ดังใจทั้งหมด จะแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรก็ไม่ได้สมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็เลยนะแก้ไขไม่แก้แค้นนะเอาเรื่องปากท้องเป็นหลักก็ปรากฏว่าเขาไม่ยอมให้ทำต่อเนี่ยนะ มันพวกเราที่ว่าสู้ๆกันเนี่ยนะมันก็คือการฟังคลิป นะเป็นส่วนใหญ่แชร์คลิปฟังคลิป พูดคุยวิพากษ์วิจารณ์กัน แล้วท้ายที่สุดเนี่ยมันก็มีการต่อสู้จริงๆก็คือการได้ไปเลือกตั้ง กับการลงถนน นะนอกนั้นการแชร์คลิปฟังคลิปเนี่ยมันมาตลอดอยู่แล้วนะติดตามให้กำลังใจกันเนี่ย แล้ว จนมาถึงวันนี้นะ <coughs> จาก49มาเป็น66นี่ก็17ปีนะเกือบจะครบ17ปีละ16ปีกว่านะ จากการที่ประยุทธ์มันอยู่ในอำนาจมา 8-9 ปีหลังเนี่ยนะ พวกเราที่บอกว่าต่อสู้เราก็ทำอะไรไม่ได้มากมีเด็กๆเขาลงถนนนะแต่ลงถนนเราก็รู้อยู่ว่าไปเจออะไรนะ พวกเราก็ไม่ได้ลงถนนกับเด็กอะนะรอให้มีการเลือกตั้งปี62ใช่ไหม เนี่ยเราก็คงจะรู้สึกว่าเรานะ ถูกโกงอะนะ รวมถึงการลงประชามติเมื่อปี60ด้วยวันนี้มองย้อนหลังเนี่ยเราคิดว่าโอ้โหนี่เพราะเราเนี่ยนะ เหนื่อยล้าตามเกมนะเผด็จการแล้วมันก็คุมเราเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปดูแลนะผลออกมาเนี่ยนะ ก็ไม่น่าเชื่อว่ารัฐธรรมนูญปี60มันจะผ่านได้นะ แล้วพอมาถึงการเลือกตั้ง62ก็ ผลก็คือจริงๆแม้ว่าเราพยายามจะ ช่วยกันเต็มที่นะ แล้วจริงๆผมก็เชื่อว่าเราไม่แพ้หรอกเพราะแรงอัดอั้นที่ประยุทธ์อยู่มา5ปีนะ ตั้งแต่ปี57จนถึง62นะประมาณ5ปี มันก็ น่าจะทำให้เกิดการนะไปกาเพื่อล้างแค้นนะ เอาละแต่ถ้ามองว่าคนที่ยังหลงประยุทธ์อยู่ก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยมันก็โอเคพอเข้าใจได้แต่จริงๆตอนนั้นมันก็แย่มากแล้วนะ เพียงแต่ว่าโควิดยังไม่มานะ เนี่ยพอมาช่วง นะเป็นรัฐบาลใหม่เนี่ย นะตั้งแต่ปี <coughs> 62เป็นต้นมาเนี่ยนะจนมาถึงวันนี้ ทุกอย่างมันใสกระจ่างแล้วว่าทหารบริหารบ้านเมืองมันไปไม่ได้ พฤติกรรมต่างๆมันไอ้ที่เราเคยภูมิใจสมัยคุณทักษิณเนี่ยมันไม่มีเลย นะเทียบกันแล้วมันคนละส่วนคนละโลกกันเลย การต่อสู้ในวันนี้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพี่น้องถามตัวเองเถอะการแชร์คลิปอย่างเดียวการพูดจาพูดคุยกันอย่างเดียวเนี่ยนะ มันก็เราทำมาตลอดอยู่แล้วล่ะ แต่ตัวที่จะเป็นตัวชี้วัดและเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะ ที่เราจะ เอาประยุทธ์ประวิตรคสช.เนี่ยออกจากการเมืองใช้คำนี้เลยนะ ให้กลับกรุนะเขาบอกว่า old soldiers never die นะ old soldiers never die ทหารแก่ไม่เคยตาย แต่ประชาชนนี่แหละนะจะทำให้เขาเนี่ยต้องออกจากอำนาจและนี่เป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับพี่น้อง ที่จะได้ นะแสดงตัวกันอย่างเต็มที่ แล้วมันน่าจะมีความหวังกันมากเพราะมีคนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะนะ มันก็อยากให้พวกเราเนี่ยนะ มุ่งมั่นเพราะสิ่งที่ผ่านมาต้องยอมรับนะ โอกาสที่จะให้ประยุทธ์ออกไปเนี่ยลงถนนก็ยากนะแล้วเราไม่ค่อยได้เกิดแล้วเพราะมันไม่ค่อยมีแรงนะนปช.นะก็แตกกันนะ เพื่อไทยเองก็หวังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเลือกตั้งครั้งนี้เสียของไม่ได้พวกเรา เผด็จการมันก็บอกเสียของไม่ได้เหมือนกันนะ มันถึงให้ประยุทธ์เข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเขายึดอำนาจแล้วเขาก็อยู่ต่อนะ แล้วประยุทธ์นี่หมายมั่นปั้นมือเนี่ยนะจะอยู่ไปเรื่อยๆนะ ประวิตรเองก็นะอยากจะขึ้นมามีชื่อมั่งเนี่ย คือมันไม่มีการเจียมเนื้อเจียมตัวนะ แล้ววันนี้ เวลามาอยู่ในเวทีการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งมันเป็นเวทีที่ ประชาชนเนี่ยนะได้เปรียบที่สุด ถ้าเขาโกงไม่ได้เนี่ยครั้งนี้เสร็จแน่ทหารเก่าแก่เนี่ยนะจะได้กลับกรุกันสักที พวกเราที่อ่อนล้านะที่ไปหลงประเด็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยวันนี้ไม่ใช่เวลาอยู่นิ่งเฉยนะ การเอาทหารแก่ออกจาก นะทำเนียบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง แต่ว่าด่านที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าเนี่ยมันก็เตรียมจากการจะโกงการเลือกตั้ง มันอาจจะยุบพรรคนะ แล้วไม้เด็ดเนี่ยก็ยังมีอีกนะนอกจากยุบพรรคแล้วทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะซึ่งทั้งหมดนี่แปลว่า นะเปอร์เซ็นต์ที่พวกนั้นนะสร้างความได้เปรียบ หรือยืดเวลาของการอยู่ในอำนาจมันทำได้ต่อ นะครับ แล้วยังมีอีกว่าถ้าเกิดนะ เขาพลาดอะไรยังไงขึ้นมานะหรือว่านะชิงอำนาจมาแล้วนะ ประชาชนไม่พอใจลุกฮือขึ้นมาเนี่ยเขาก็ยังมีไม้เด็ดอีกอันซึ่งหนึ่งก็คือการรัฐประหารเนี่ยผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้แม้ว่าเราหวังผล ในระดับที่มันสูงไม่ได้นะอะไรที่มันแหลมคมเนี่ยมันยังไม่ได้เนี่ย แต่ว่าเราแพ้การเลือกตั้งไม่ได้ นะ แล้วการเลือกตั้งครั้งนี้เราเชื่อมั่นว่ายังไงก็ชนะนะ เพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจแล้วก็อย่าปล่อยให้พวกนั้นเนี่ยนะมันทำนะตามใจนะเพราะมันเอาแน่มันทำแน่ แต่มันก็ไม่เหนือไปกว่าการที่ประชาชนทุกคนจับหูจับตาทุกหน่วยเลือกตั้งนะนี่ย้ำแล้วก็ต้องย้ำอีก นะครับช่วยกันมันคือโอกาสที่สำคัญที่สุดและดีที่สุดนะสำหรับการที่จะจัดการกับคสช.ที่ผ่านมาม็อบลงถนนก็ลำบาก นะครับจะวิพากษ์วิจารณ์มันก็ลำบากนะมีแต่ช่วงแรกๆเนี่ยคสช.ใน5ปีแรก ช่วงหลังที่มีการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ทำไขเสือไม่สนใจนะ หน้าด้านๆนะแล้วก็ นานเข้านานเข้าเนี่ยมันก็ทำร้ายตัวเองนะประชาชนก็เห็นธาตุแท้ นะครับเขาบอกว่าประชาธิปัตย์นี่ดีแต่พูดนะใช่ไหม แต่คสช.นี่แม้แต่พูดมันยังไม่ดีเลยสติปัญญาอะไรมันไม่ได้สักอย่างนะคือ ประเทศไทยนี่ฐานะตกต่ำหมดนะเมื่อก่อนเราเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ของอาเซียนในเรื่องประชาธิปไตยมันดึงถอยหลังหมดนะ ไปในทิศทางที่ คนไทยไม่ภูมิใจอะ แล้ววันนี้ภารกิจหลักของการเอาไอ้คนทหารแก่3ตัวเนี่ยออกไปเสียจากอำนาจของประชาชนเนี่ย คือภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์นะ ที่ต้องทำให้ได้นะครับอันอื่นๆนะมันต้องทำนะแล้วมันก็ต้องว่ากันไปแต่ตรงเนี้ยพลาดไม่ได้นะ แล้วการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ยากสำหรับพวกเรานะ แค่กาแค่ไปมีส่วนร่วมอาจจะต้องเดินทางต้องอะไรเนี่ยก็ขอให้ลงทุนนะ การจะดึงคนรอบข้างให้มาเลือกนะจะพรรคไหนก็แล้วแต่เป็นเรื่องของพวกเรานะ ยังไงก็ให้ฝั่งประชาธิปไตยได้คะแนนมากนะ จริงๆภารกิจอื่นๆนะ เลือกตั้งแล้วมันโกงนะยังไงเนี่ยเราต้องนะ จับให้ได้ จับให้ได้ แล้วก็นะต้องเอาผิดนะต้องเอาผิด เมื่อเขาโกงไม่ได้เนี่ยนะผลการเลือกตั้งออกมาแล้วรัฐบาลมันเปลี่ยนขั้วเนี่ยนี่คือความสำเร็จ ก้าวแรกๆของการที่จะลุกกลับเข้าไปเพื่อทวงคืนนะหลักการประชาธิปไตย นะครับแล้วก็แน่นอนนะ น้ำดีน้ำเสียเนี่ยนะ ต้องเอาน้ำเสียออกไปก่อนนะแล้วก็ล้างภาชนะแล้วค่อยเอาน้ำดีใส่เข้าไป นะอันนี้เป็นภารกิจที่เราจะต้องช่วยกันนะก็อยาก หนุนใจให้พี่น้องนะครับ แม้จะยุ่งยากนะไม่สะดวกอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย การสู้จริงๆที่มันมีผลจริงๆเนี่ยมันนี่แหละ สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปนี่คือการไปกา นะเลือกฝั่งประชาธิปไตยนี่แหละจะเป็นพรรคไหนผมไม่อยากจะนะ ไปกำหนดละพี่น้องรู้ด้วยใจตัวเองนะครับ ก็ขอให้นะทำงานกันอย่างหนักนะครับนอกจากตัวเองไปแล้วนะเอาญาติพี่น้องนะเพื่อนฝูงไปด้วย นะ แล้วก็อย่าลืมนะอย่าให้ไปหลงกลว่านะอุ้ยคสช.มีบุญคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะเงินทองเงินของประชาชนสร้างหนี้สร้างสินมหาศาลเงินของพวกเรานั่นเอง มันไม่ได้มีบุญคุณอะไร แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศหนี้สินที่มันเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะ ในยุคประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ย2เท่านับจากอดีตนายกทั้งหมดที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้ต้องย้ำให้คนรอบตัว ได้รู้แล้วอย่าได้เป็นหลงเลือกพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา พลังประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติซึ่งเพิ่งแตกออกมา อย่าไปเลือกนะครับอย่าให้คะแนนมันกระเด็นไป ถ้ามีการรับเงินรับทองมีการซื้อเสียงอะไรกันมาเนี่ยนะ นะ เก็บหลักฐานได้เก็บนะครับถ้าจัดการกับนะกกต.ที่ทำหน้าที่โดยไม่ชอบในระดับท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็ต้องทำส่วนกกต.ใหญ่9คนเนี่ย นั่นก็ถือเป็นโจทย์ของประชาชนเหมือนกันมีอะไรไม่ชอบมาพากลเยอะ เก็บหลักฐานเอาไว้นะครับเพราะนะ คนที่ทำผิดไว้เนี่ย หลักฐานมันปรากฏชัดเนี่ย อำนาจเปลี่ยนขั้ววันใดเนี่ยคนเหล่านี้ก็อาจจะต้องรับกรรมที่พวกเขาได้ทำไว้ไม่ใช่การอาฆาตพยาบาท นะครับผมเองไม่ได้มีจิตใจนะโกรธเกลียดอะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าถ้าเราไม่จัดการเนี่ยนะ มันก็จะกล้าทำผิดกันซ้ำซากแล้วกลายเป็นมาตรฐานที่ไม่ดีให้ลูกให้หลาน นะต้องชี้ผิดชี้ถูกแล้วเอาผิดกับคนที่ผิด คนที่ถูกก็สมควรจะได้รางวัลได้รับคำชมหรือว่าได้รับแรงสนับสนุน อำนาจของประชาชนเนี่ย นะครับใครจะได้ไปต้องมาจากฉันทานุมัติของปวงชน ผ่านการเลือกตั้งที่มันใสบริสุทธิ์ตามวิถีทางของประชาธิปไตย ช่วยกันนะครับอย่านิ่งดูดายการเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญ นะสำคัญมากกว่าคนหลายคน นะอาจจะจินตนาการนะด้วยซ้ำหรือคิดนึก สำคัญแล้วแต่จริงๆแล้วมันสำคัญมาก แล้วสิ่งที่เป็นภารกิจที่ต้องเอาให้ได้ก็คือ เอารัฐบาลชุดปัจจุบันนี้ออกไป แล้วให้รัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยซึ่งก็หมายถึงพรรคฝ่ายค้านในปัจจุบันนี้ นะครับเข้าไปบริหารประเทศแทน นะครับช่วยกันนะครับบุญรักษาครับสวัสดีครับ